สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการอาเซียนวิชั่นค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิลุบลไซงามค่ะ และในช่วงแรกของสัปดาห์นะคะ เราจะมีการรวบรวมความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในอาเซียนมาให้คุณผู้ชมได้ชม ไปติดตามได้ในช่วงนี้เลยนะคะ อาเซียนรอบสัปดาห์ค่ะ
แรงงานในอุตสาหกรรมสิ่งทอของกัมพูชารวมตัวกันกว่า ห้าพัน คน เรียกร้องให้รัฐขึ้นค่าแรงและปรับปรุงสวัสดิภาพเนื่องในวันแรงงานสากล หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมฝากความหวังกับการเลือกตั้งรอบใหม่ของกัมพูชา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ขอนักการเมืองบรรจุเรื่องการขึ้นค่าแรงเป็นนโยบายสำคัญ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาประกาศไม่ออกรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งและจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่พรรค ซี พี พี ลงพื้นที่แทนทั้งนี้ยืนยันว่าทำเช่นนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยช่วงก่อนการเลือกตั้งหนึ่งเดือนถือเป็นเวลาพักผ่อน พร้อมกันนี้ยังแสดงความมั่นใจว่ารัฐบาลจะได้บริหารประเทศต่ออีกสมัยหลังปกครองกัมพูชามายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี โฆษกประจำตัวประธานาธิบดีเต็งเส่งของพม่าแถลงผ่านเฟซบุ๊กระบุว่ารัฐบาลควบคุมผู้ต้องสงสัย สิบแปด คนที่พัวพันคดีลอบวางเพลิงสุเหร่าและก่อความไม่สงบในเมืองโอ๊กกันทางตอนเหนือของนครย่างกุ้งโดยความขัดแย้งด้านศาสนาครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบ้านเรือน เจ็ดสิบเจ็ด หลังจาก สี่ หมู่บ้านได้รับความเสียหาย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเศรษฐาธิราชในนครเวียงจันทร์ประกาศเตือนประชาชนระมัดระวังโรคไข้เลือดออกหลัง สี่ เดือนแรกของปีมีผู้ป่วยเข้ารักษาสูงถึง สี่ร้อย คนเฉลี่ยวันละ สามถึงห้า คนซึ่งวิธีง่ายๆในการป้องกันคือการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและหากมีไข้สูงติดต่อกัน สองถึงสาม วันควรไปพบแพทย์ที่สำคัญไม่ควรซื้อยามารับประทานเอง ธนาคารโลกเปิดเผยรายงานการอพยพย้ายถิ่นและการพัฒนาแรงงานนอกบ้านเกิดผลสรุปชาวตากาล็อกจากฟิลิปปินส์ครองแชมป์ยอดขยันและกตัญญูส่งเงินกลับบ้านมากที่สุดในอาเซียนกว่า เจ็ดแสนล้านบาทต่อปีและนับเป็นอันดับที่สามของโลกรองจากอินเดียและจีนด้านลำดับในอาเซียนนอกจากที่หนึ่งฟิลิปปินส์รองลงมาอันดับที่สองและสามคือเวียดนามและอินโดนีเซียขณะที่แรงงานชาวไทยอยู่ในอันดับสี่ของอาเซียน
สำหรับหัวข้อใหญ่ของประเทศเพื่อนบ้านรวมไปถึงเป็นประเด็นหลักของอาเซียนในรอบสัปดาห์นี้นะคะหนีไม่พ้นเรื่องของการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ในประเทศมาเลเซียที่กำลังจะมีขึ้นนะคะในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ และในวันนี้นะคะรายการอาเซียนวิชั่นจะร่วมเกาะติดการเลือกตั้งและนำเสนอเรื่องของระบบการเมืองในมาเลเซียในแบบที่เข้าใจง่ายๆนะคะเพื่อให้การลุ้นผลการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ของคุณผู้ชมมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นไปติดตามได้จากรายงานค่ะ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทันทีที่นายกรัฐมนตรีนาจิบราซัก ของมาเลเซีย
Pada pagi ini, saya telah pun menghadap
ประกาศ ยุบสภาผ่านการถ่ายทอด สดทางโทรทัศน์
Seri Paduka Baginda Yang
ทั่วโลกก็ได้เห็นภาพธงชาติมาเลเซียพร้อมด้วยอักษรย่อ จี อี สิบสาม โบกสะบัดอย่างกระตือรือร้น เรื่องนี้สะท้อนเป็นอย่างดีว่าชาวมาเลเซียนั้นเฝ้ารอการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นอย่างใจจดใจจ่อ การมาถึงของ จี อี ที่มาจาก General Election หรือการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ สิบสาม เกิดขึ้นหลังจากที่มาเลเซียได้รับเอกราชจากอังกฤษนานถึง ห้าสิบหก ปี หนึ่งสัปดาห์หลังยุบสภา กกต.มาเลเซียกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันเลือกตั้งทั่วไป โดยให้พรรคการเมืองยื่นเอกสารของผู้สมัครได้ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนั่นก็เท่ากับว่าทุกพรรคจะมีเวลาหาเสียงเพียง สิบห้า วัน โดยจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ที่นั่ง และสมาชิกสภาท้องถิ่นอีก ห้าร้อยห้า ที่นั่ง ระบบการเมืองของมาเลเซียคล้ายกับการเมืองในบ้านเรา ในส่วนของการครองอำนาจในสภาผู้แทนราษฎร ที่แบ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน พรรครัฐบาลเรียกกันว่าบาริซานนาซินอล ประกอบไปด้วย สิบสาม พรรคย่อยที่มีพรรคสหมาเลหรือว่าพรรคอัมโน นำโดยนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักเป็นแกนนำ ด้านพรรคฝ่ายค้านเรียกชื่อย่อๆว่ากลุ่ม พี เค อาร์ หรือพันธมิตรประชาชน ประกอบไปด้วย สาม พรรคย่อยนำโดยนายอันวาอิบราฮิม อดีตรองนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ในฐานะหัวหน้าพรรคคืออาดิลันร่วมกับอีกสองพรรคคือพรรคกิจประชาชน และพรรคอิสลามแห่งมาเลเซียหรือพรรคปาส อย่างไรก็ตามลักษณะการปกครองในรูปแบบของสหพันธรัฐ ก็ทำให้การเมืองมาเลเซียมีความแตกต่างกับอาเซียนประเทศอื่นๆ โดยเว็บไซต์ The Straits Times หัวข้อ Asia Report นำเสนอภาพการแบ่งรัฐและฐานเสียงของพรรคการเมืองมาเลเซียเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ พื้นที่ของประเทศมาเลเซียนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วน คือมาเลเซียตะวันออกด้านขวามือ และมาเลเซียตะวันตกด้านซ้ายมือ มาเลเซียตะวันออกด้านขวามือนั้นจะมีอยู่ด้วยกันสองรัฐ คือรัฐซาบาและซาราวัก นอกจากนี้ยังมีเกาะลาบวน ซึ่งเป็นหนึ่งในสามพื้นที่สหพันธ์ มาเลเซียตะวันตกด้านซ้ายมือมีทั้งหมด สิบเอ็ด รัฐ และสองพื้นที่สหพันธ์ คือเมืองหลวงกรุงกัวลาลัมเปอร์ และเมืองบุตราจยา ซึ่งเป็นแหล่งรวมสถานที่ราชการ พื้นที่สีฟ้าส่วนใหญ่ในแผนที่ประเทศมาเลเซีย คือฐานเสียงของพรรครัฐบาล และพื้นที่สีส้มซึ่งอยู่ในสามรัฐ คือกันตัง เคดะ และสลังงอ คือฐานเสียงของพรรคฝ่ายค้านและที่น่าสนใจคือเมืองหลวงกรุงกัวลาลัมเปอร์ก็เป็นพื้นที่สีส้ม ที่ให้การสนับสนุนนายอันวาอิบราฮิม นอกจากนี้ในแต่ละรัฐโดยเฉพาะรัฐที่มีรูปดาวบนแผนที่ คือพื้นที่ที่เรียกกันตามศัพท์การเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาว่า Swing State หรือว่ารัฐที่ยังคาดเดาไม่ได้ ซึ่งที่มาของรัฐที่ยังคาดเดาไม่ได้นี้ ต้นกำเนิดนับเป็นบาดแผลทางการเมืองของรัฐบาลมาเลเซีย ที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในขณะนั้นพรรคฝ่ายค้านได้ชัยชนะแบบถล่มทลาย กวาดเก้าอี้ไป เจ็ดสิบห้า ที่นั่งในสภา และเอาชนะการเลือกตั้งท้องถิ่นได้อีกถึง ห้า รัฐ ซึ่งนั่นถือเป็นความล้มเหลวครั้งแรกจากประวัติศาสตร์การเมืองของมาเลเซีย ที่พรรครัฐบาลนำโดยพรรคอัมโน ผูกขาดการครองอำนาจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แต่มีเสียงในสภาไม่ถึง สองในสาม หลังการเลือกตั้งครั้งนั้น นักวิเคราะห์ด้านการเมือง อธิบายปัจจัยที่ทำให้คนมาเลเซียส่วนใหญ่ เปลี่ยนขั้วและเทคะแนนให้พรรคฝ่ายค้าน โดยระบุว่าการครองอำนาจที่ยาวนานนั้นทำให้คนในรัฐบาลทุจริตคอร์รัปชัน ละเลยปัญหาปากท้อง ตัวเลขอาชญากรรมและการว่างงานเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับในช่วงสองทศวรรษหลังสังคมมาเลเซียเกิดการผลัดเปลี่ยนยุค หรือเจเนเรชันคนรุ่นใหม่เริ่มมีความคิดเห็นที่แตกต่าง พวกเขามองว่าการผูกขาดอำนาจเป็นเรื่องล้าสมัย การเปลี่ยนแปลงจึงเป็นเรื่องจำเป็น โดยเฉพาะการบริหารประเทศต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใส ยึดหลักธรรมาภิบาล ซึ่งความคิดเห็นอันก้าวหน้าหลุดจากกรอบประเพณีเชื้อชาติศาสนานี้เอง นำไปสู่การประท้วงเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่ เรียกกันว่าการประท้วงเบอร์ซี สามจุดศูนย์ เกิดขึ้นในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเป็นชนวนเหตุของการยุบสภา ก่อนครบวาระของรัฐบาลมาเลเซียชุดปัจจุบัน คนสำคัญที่ถูกจับตามองมากที่สุดนะคะหนีไม่พ้นผู้นำพรรคฝ่ายค้านของมาเลเซียค่ะเพราะว่านอกจากจะเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะตอนนี้ยังเป็นขวัญใจของคนรุ่นใหม่อีกด้วยค่ะ พักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้กันค่ะ